ไง
ปีนี้มาเป็นปีที่ 2 แล้วครับกับช้างยูแชมเปี้ยนคัพปี
ครับผม
2 ครับ
นี่
ครับ
ปีแรกเนี่ย20 ทีม
ครับผม
อ่า
ปีนี้มากกว่าเดิม
ใช่
อ่า
24 ทีม
24 ทีมแล้วปีหน้า
ยิ่งใหญ่ขึ้น
ปีหน้าเนี่ยทั่วประเทศ
เฮ้ย
โอ้ย
ปีนี้เนี่ยเฉพาะกทมกับปริมณฑล24 ทีม
ครับ
ใช่
แต่ปีหน้าน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างจัดเลยทั่วประเทศ
อืม
แล้วปีนี้เนี่ยรางวัลเยอะกว่าเดิมอีกครับ เพราะว่าพาไปอังกฤษเหมือนเดิม
ใช่
ครับ
ได้รางวัล Dream Prize เหมือนเดิมไปซ้อมที่ซีเกรฟ
ครับผม ครับ
สนามซ้อมที่ติด1ใน 3 ของประเทศอังกฤษ
ใช่
ครับผม
ได้ไปเตะU21 ของเลสเตอร์แล้วก็พาน้องๆเนี่ยไปดูบอลพรีเมียร์ลีกด้วย
ครับ
อ่า
สุดยอด
มันมาก
สุดยอด
ครับพี่
บรรยากาศการแข่งขันวันนี้เป็นไงบ้างกับนัดชิงชนะเลิศ
อ่ะ พี่เกตเป็นไงบ้างพี่
ไม่คือจริงๆเราก็ตั้งใจดูเลยเมื่อกี้เพราะว่าเป็นคู่ชิงที่เรียกว่า
ครับ
สมน้ำสมเนื้อมากแล้วก็แบบเล่นเล่นเล่นกันมันมากจริงๆ
อืม
ครับ
แล้วที่สำคัญได้ลุ้นจนถึงจุดโทษเลยอะ
ใช่
คือแบบเราก็สุดท้ายแล้วเราก็ต้องแสดงความยินดีกับทีมที่ได้ไปแล้วก็แบบ
ครับ
คอยให้กำลังใจทีมที่แบบอาจจะพลาดไปแล้วปีนี้นอต เรียกว่าเป็นรองแชมป์ปีที่สองแล้ว
2 ปีติด
ใช่
เออ2 ปีติดนี่เราก็ได้ไปให้กำลังใจน้องๆ
แล้วก็ แพ้ลูกโทษ2ปีติดนะพี่
ใช่
ถูกต้อง
ไอ้จริงๆเป็นการ confirm ได้เลยว่าบอลมหาลัยในประเทศไทยนี่แบบเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมาก
มันมาก
ถ้าปีหน้าน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างจัดนี่ก็ขอมีส่วนร่วมด้วย
ถูกต้องครับ
และเชื่อว่า
ครับ
ใช่
จะต้องเข้มข้นมากแน่นอน
ถูกต้องครับครับ
อืม
โหก็ดีใจนะครับเห็นน้องๆก็หลายๆคนก็แบบดูแล้วมีแววที่จะเป็นผลผลิตของทีมชาติไทยของฟุตบอล
อ่า
อาชีพหลายๆคนที่ขึ้นสามารถขึ้นไปได้อะไรเงี้ยโดยเฉพาะทีม RBAC ที่ได้แชมป์ในครั้งเนี้ย Dream Prize ของเขาเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสไปฝึกไปเก็บประสบการณ์ที่ประเทศอังกฤษกับทีมเลสเตอร์เพราะ
ใช่
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเห็นพวกเขาเนี่ยเติบโตไปในเส้นทางของฟุตบอลอาชีพฟุตบอลทีมชาติต่อไปด้วย
อืม ครับ
เยี่ยมเลย
พี่แจ็คบ้างพี่แจ็คบ้าง
อ่ะพี่แจ็คพี่แจ็คอ่ะ
เรื่องฟุตบอล
โอเคพอ
ยังไม่ได้พูด
ยัง
ไม่
มึงหลับปะเนี่ย มึงหลับเปล่า
เขาเรียกชื่อพ่อกู
ชื่ออะไรเรียกอะไรเรียกอะไร
ชื่อแจ็คพี่
เขาเรียกพี่แจ็คพี่แจ็ค
เขาเรียกอะไรเรียกอะไร
เรียกแจ็คแจ็ค
เขาเรียกแจ็คเขาเรียกแจ็ค
ไม่เขาเรียกแจ็คกูได้ยิน
แจ็คแจ็ค
คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้สึก
โอมไปเลยโอม
เสียใจตรงที่ว่าทีมที่ น้องๆทั้งหมดนะฮะ 24 มหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับครับ ครับ
เอ็นดู
ตั้งใจเล่นมากๆแล้วก็รวมถึงเรารู้สึกว่าอยากให้เขาเนี่ยกลับมาซ้อมแล้วก็แบบว่าปีหน้ามาเริ่มกันใหม่
ครับ
เออเฮ้ย
เพราะว่าในมุมมองเรา
นี่มาเข้าเรื่องดีเลย
เออ
ใช่
พูดได้ดีเลยอ่ะต่อต่อต่อ
ไม่ดีป่ะเออดีป่ะ
ก็เขาส่งสคริปต์ให้แต่ละคน
อ๋อเหรอ
อ่ะต่อต่อ
หยอกแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเนี่ยผมมามองว่าในมุมมองเราอ่ะคือเราอ่ะดูตรงอัฒจันทร์นะครับเรา
โยมคำ
อ่า
รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยตั้งใจเล่นจริงมีความตั้งใจเพราะว่าการได้ไปเลสเตอร์เนี่ยคุณได้แบบว่า
อืม
เจออะไรใหม่ๆนะครับผมได้
ครับ
ครับ
ไปแข่งด้วยนะครับแล้วก็ได้ไปเจอนักเตะระดับโลกนะครับได้ไปดูอะไรที่แบบต้องบอกว่าเงินซื้อไม่ได้แน่นอน
นี่สุดยอด
ถูกต้องนี่
คือความโชคดีประสบการณ์แน่นอนนะครับ
ใช่
ครับ
ผมยังไงก็ฝากด้วยครับผม
เออ
โอมเราคอบอลเหมือนกัน
น้องออมน้องออม
ครับ
น้องโอมเป็นไงฮะ
เราก็คอบอลเหมือนกันเป็นไงบ้างกับความรู้สึกบรรยากาศ
ขอโทษนะครับอะไรนะครับ
มาเวนี้เลย
อะไรนะ
เราก็เป็นคอบอลเหมือนกัน
แม่งมาเวจริงจังเฮ้ยจับอะไร
กับการแข่งขันวันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศการแข่งขัน
วันนี้ก็อย่างที่พี่ๆบอกไปเลยครับ คือหนึ่งเลยผมมีโอกาสได้มาดูนัดที่เป็นนัดชิงชนะเลิศผมแค่
อ่า
มัน
รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆสำหรับผมแล้วที่ได้เห็นอะไรอย่างนี้แล้วพอได้มาเห็นฟอร์มการเล่น
ครับ
อืม
อืม
ได้มาดูจนถึงจุดโทษ กินกันไม่ลงจริงๆ จนมาต้องมาตัดสินกันด้วยจุดโทษนี่ผมแค่รู้สึกว่าแค่นี้ก็คุ้มผมมากแล้วแต่อย่างที่พี่ซอบอกไปรางวัลคือ
อืม
Dream Prize เป็นรางวัลที่หาซื้อไม่ได้ ยินดีกับทีมที่ได้โอกาสนี้ไปด้วยนะครับผมยังไงก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปครับ
ครับ
เย้
นิกกี้เตรียมตัวพาน้องๆไปอังกฤษยังไงฮะ
เยี่ยม
ก็จริงๆที่ไปชัวร์ๆแล้วนะครับพี่ที่ไป
ยังไง
เออ
ชัวร์ๆแล้วก็คือพี่เกตไป
อ่า
ผมไปพี่ลีซอไป
ครับ
นะครับก็เตรี ยมตัวก็คือน้องๆเนี่ยไปก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเลยพี่
ครับ
ใช่ใช่
ก็จะใช้ชีวิตอยู่กับเราแบบตั้งแต่เช้ายันค่ำบางคนไม่นอนถ้าใครไม่นอนเ
ใช่
เอาไปไง
ดี๋ยวลีซอพาเที่ยว
ใช่เพราะว่ารีซอ
เพราะว่า
เป็นผม
เขาจะดูแลเด็กๆภาคกลางคืน
อ่า
ผมกับนิกกี้บางทีเราต้องฟิตร่างกายเหมือนกันนะเราอาจจะต้องลงสนามเลยเดี๋ยวพอภาคกลางคืนปุ๊บลีซอดูแลเพราะเขานอนดึกเขาเป็นคน
ถูกต้อง
เกตวลินทร์จะพาใครไปเพิ่มไหม
นอนดึก
มีไหม
ไม่ต้องพูด
นักข่าวฝากถาม
กูสับไปแล้วคนเดียวอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยโทษโทษ
อุ้ยหยาบหยาบเลยเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
หยาบนะหยาบนะหยาบ
โอ้ยไม่กี้พูดกูเหรอ
เออ
ขอโทษขอโทษ
ตกใจอ่ะจะเป็นพ่อคนแล้วตกใจ หยอกหยอก
ครับครับ
จากน้องๆที่พอมีโอกาสไปอังกฤษจะได้ไปสัมผัสอะไรบ้างนิกกี้ในฐานะเราที่แบบว่าจะต้องไป
เออ
ครับก็จริงๆ
สัมผัส
เออ
สัมผัสแบบ exclusive มากเลยครับพี่คือแน่นอนเลยก็คือเตะบอลกับเลสเตอร์ U21 แล้ว
โอ้
ครับผม
ก็ได้ meet and greet กับนักบอลเลสเตอร์ชุดใหญ่
ใช่
ปีที่แล้วที่มาหาน้องๆเนี่ยก็คือเจมี่วาร์ดี้
ใครบ้าง หนึ่งละ
อืม
มาหาน้องๆแล้วก็นักฟุตบอลทั้งทีม
ครับ
ก็มาทักทายแล้วก็มาถ่ายรูปกับน้องๆ
อืม อ่า
แล้วก็ไปกับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างเนี่ยเขาจัดให้ดูบอลพรีเมียร์ลีกบิ๊กแมตช์อยู่แล้วหนึ่งคู่
โอ้โห
แน่นอน
แน่นอนครับพี่
เลสเตอร์เตะหนึ่งคู่ที่ได้ดูอยู่แล้วเลสเตอร์
ครับ
อ่า
กับทีมไหนก็แล้วแต่ไม่รู้นะโปรแกรมตอนนั้น
แล้วก็อีกบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่
แล้วมีบิ๊กแมตช์อีกเกมหนึ่งด้วย
บิ๊กแมตช์ผมพี่เกตพี่ลีซอร์เป็นแฟนผีก็อาจจะได้ดูแมนยู
ใช่
ไม่แน่ต้องรอดู
ก็ลุ้นอยู่
แต่นิกกี้โอเคนิกกี้เองก็จะพาน้องๆไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างด้วยใช่ไหมที่คุณบอกไว้
ใช่พี่ ใช่ก็
นอกจากในสนามแล้วมีข้างนอกด้วย
มีข้างนอกด้วยก็อยู่กันเหมือนเดิมเพราะปีที่แล้วก็ไปกับโอ้ด้วยแต่โอ้เขาจะเป็นแนวเรียบร้อย
อ๋อ
นอนไวนอนไว
อ๋อพี่เป็นเหมือนโอ
อะไรนะ
พี่เหมือนโอ
ทำไม
โอ้ไหน
อันนี้
พี่นอนเร็วพี่นอนเร็ว
ไม่อันนี้นอนเร็วแต่กลางคืนตื่นมาออกตอนกลางคืน เก็บแรงไว้ก่อน
เก็บแรงไว้ดึกๆโอเคฝากนะสำหรับปี
รู้สไตล์เลย
3ที่จะได้เจอกันอีก
อ่ะ ฝากเลย
ได้ครับพี่แจ๊คครับฝากหน่อยครับ
ฝาก
เผื่อว่า
กิจกรรมของน้ำแร่
สมมติปีที่สาม
ตาใสเลย
ธรรมชาติตราช้าง
ปีนี้ปีที่สองแล้วปีหน้าปีที่สาม
ตาใส
แน่นอนนะครับกิจกรรม
เอาฝาก 2 ปีเลยต่อเนื่องโอเค
ได้ครับกิจกรรมน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับแจ็คขอฝากนะครับผม
ตาใสเลย
พี่น้องนะครับผมนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับทั่วประเทศนะครับ
ขยันพูด
รับรองนะครับว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนปี 3นะครับเตรียมความพร้อมนะครับผมเตรียมร่างกายนะครับฟิตมาให้เต็มที่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างเนี่ยสนับสนุนนะครับผมนักกีฬานะครับผมมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับเพื่อให้นักกีฬาเนี่ย
จบไปลง
ไปต่อยอดนะครับได้มีประสบการณ์นะครับระดับโลกนะครับผมที่ประเทศอังกฤษนะครับที่คุณเนี่ยก็หาเงินซื้อไม่ได้นะครับผมมีโอกาสดีๆแบบนี้นะครับไปกันนะครับผมยินดีปีที่
ครับ
3ด้วยนะครับ
นะครับ
เออ
แล้วก็ฝากพี่ Facebook ช้างเวิลด์ครับช้างเวิลด์
เออเออเออ
ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ใช่ ฝากสโลแกนด้วยช้างเคียงข้างฟุตบอลไทยตลอดมาและตลอดไปครับผม
เดี๋ยว ใช่ครับ
ครับ